ครั้งนี้ก็หนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าประธานไทยลีกตอนนี้ก็คือมีแค่ตำแหน่ง
อืม
ที่คุณไปสัมภาษณ์เขาว่าคุณไม่ถามเขาเรื่องไทยลีกบ้างล่ะ
ใคร
พิธีกรตั้งหกคนน่ะไปชวนคุยเรื่องอะไรอ่ะ
แหม แล้วคนเดียวเลยบนโต๊ะนี้มีคนเดียวเลยที่อยู่บนโต๊ะ
อ่า
ใช่
อ่ะก็
นั้น
ใช่
ถูกไหม
ก็จะสัมภาษณ์ตอนแรกก็จะถามแล้วเรื่องเลื่อน
อ่า
อ่า
พอดีตู่ภูหมารีบตัดจบมีงานนอกวันนั้นก็เลยไม่ได้ถาม
<laughs> ใช่เราโยนให้มันอีกแล้ว
ยุคที่แล้วเนี่ยคุณกรวีเนี่ยเป็นรักษาการ
เออ
อ่า
อืม
แต่จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ทำได้แค่โพสต์ Facebook โพสต์โซเชียล
แค่นั้น
คนก็เลยมาถามว่าแล้วทำไมไม่ทำถูกไหม
เออเออ
พอมาถึงยุคนี้เนี่ยตำแหน่งประธานไทยลีกจริงๆคือคุณแป้ง
อ่า
ซึ่งควบตำแหน่งแต่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าไม่ได้ทำอะไรถูกป่ะอ่าแล้วก็คนที่เป็นประธานจัดก็คือคุณฟุก
อืม
อืม
คุณฟุกธนวัฒน์
ก็เป็นสโมสร
ตอนแรกก็ตอนแรกก็ไฟแรง
ราชบุรี
อืม
ใช่ไหมแต่สุดท้าย เป็นไง ไอ้ที่บอกว่าห้ามเกมเหย้าสามนัดสี่นัดมันทำได้ไหม
อืม ทำไม่ได้
ก็ทำไม่ได้
อืม
อืม
อะไรก็ทำไม่ได้สักอย่างมันก็คือแค่เปลี่ยนตัวละครที่จะออกมาหน้าสื่อเท่านั้นเองนะครับไปไปถามว่าบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพทำไมไม่เตะยังตอบไม่ได้เลยเป็นประธานอะไรอ่ะ
ซึ่งเอาจริงเรื่องนี้ก็ไม่ไม่เคยเห็นในโลกเหมือนกันนะ
อ่ะ ประเทศนี้เนี่ยมันมีอยู่ข้างหลังไงที่มันเป็นปัญหาไง
เฮ้ยใคร
นายกเงาไง
อะไร นายกเงาเหรอ
เออ
อุ้ย
พูดลอยๆ
หนักเลย
อันนี้อันนี้หมายถึงการเมืองใหญ่หรือเปล่าหรือไง
อันนี้หนักเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่การเมืองก็พูดก็พูดให้ฟังพูดให้ฟังว่าไทยลีกอ่ะ
อ่า ไปกันให้หมดเลยรายการนี้
เออ
เออ
ก็ไหนๆชวนมาแล้วครั้งเดียวได้เลิก ข้างหน้า
พี่เอาบัตรบัตรประชาชนให้เขายังอ่ะ
คนที่ออกมาข้างหน้าเนี่ยมันก็แค่นั้นแหละแค่ตัวละคร
เออ
อุ้ย
ถ้าสมมติข้างหลังยังมีคำสั่งอยู่ว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณคิดว่ามีไหมล่ะผมถาม
ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวคุณอย่ามาออกตัวดิ
อ้าวคุณเอาตัวรอดแล้วไง
ไม่รู้ไง
ไม่คุณยกกาแล้วเด้งเชือกแล้ว
ก็วันนี้ผมมาในมุมแฟนบอลผมก็พูดในมุมฝั่งของแฟนบอล
มันไม่ได้ แต่เมื่อกี้คุณพูดเกินแฟนบอลไปแล้วคุณยอมรับ